สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ พี่กัลมาไลฟ์แล้วนะคะ สวัสดีผู้ที่เข้ามานะคะ ทั้งทางเพจและก็ทาง YouTube เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์ค่ะ กดหัวใจค่ะ เป็นกำลังใจดีๆให้กับพี่กัลนะคะ วันนี้ก็คือ จะพูดถึงเรื่องประเด็นยาค่ะ ในแม่ให้นม สอนวิธีตรวจสอบยาเลยค่ะว่า ถ้าเราได้ยามาตัวหนึ่งเราจะดูยังไงว่ายาของเราเนี่ย กินได้ไหมในแม่ให้นมปลอดภัยหรือเปล่า มาพูดถึงเรื่องยาในคุณแม่ให้นม เนื่องจากเวลาที่เราให้ลูกกินนมเนี่ย มันจะมีปริมาณยาที่ผ่านจากน้ำนมไปสู่ลูกได้ และยาบางตัวก็มีผลต่อลูกนะคะ ดังนั้นในคุณแม่ที่ให้นมเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า เราก็ต้องระมัดระวังในการกินยาหรือว่าผลิตภัณฑ์หรือว่าอาหารเสริมต่างๆเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดเรากินไปน้ำนมส่งผ่านน้ำนมไปให้ลูกเนี่ย มันก็จะทำให้ลูกอาจเกิดอันตรายได้ ต่อไปเราจะมาดูเว็บไซต์ที่พี่กัลใช้นะคะ เดี๋ยวนะคะ คือเว็บไซต์ตัวนี้คุณแม่เห็นเนาะ ทีนี้คือชื่อมันอยู่ตรงนี้นะคะ Electasia นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่ง เดี๋ยวพี่กัลแปะไว้ให้ในนี้ดีกว่า พี่กัลแปะไว้ ให้ด้วยนะคะ เว็บไซต์นี้นะคะ เป็นเว็บไซต์นี้นะคะ ทีนี้เวลาที่เราเข้ามาปุ๊บ ตรงมุมตรงนี้ค่ะ มุมขวาบนมันจะมีให้เลือกนะคะ EN กับ ES ถ้าภาษาอังกฤษให้เราไปที่ EN นะคะ ต่อไปเรากำลังจะตรวจสอบยานะคะ โอมิพราโซลด้วยกันนะคะ เราก็พิมพ์ชื่อยาไปเลยค่ะ ไม่ต้องเครียดนะคะ ว่าภาษาอังกฤษหนูจะแปลออกไหมคะพี่กัลอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมันมีหลักการดูนะคะ เดี๋ยวพี่กัลจะ บอกอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็กดค้นหานะคะ มันขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ สีเขียวโอมิพราโซล สีเขียวเป็น very low risk very low risk ก็คือสีเขียวนี้ คุณแม่จะเห็นว่าเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นสีเขียวแบบนี้หมายความว่ายังไงก็คือปลอดภัยที่สุดแล้วนะคะ ในเว็บนี้นะคะ คือเขาจะมีนะคะ อ้าวตายแล้วพี่กัลกด เอาใหม่นะคะ เอาใหม่นะคะ ก็คือพี่กัลพิมพ์ค้นหาไปแล้วนะคะ เอาใหม่พอดีเมื่อกี้ไม่รู้ว่าไม่ได้ share screen เราพิมพ์โอมิพราโซลนะคะ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดค้นหาปุ๊บ มันขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นสีเขียว โอมิพราโซล very low risk แบบนี้หมายความว่าแม่ให้นมสามารถกินได้และปลอดภัยค่ะนะคะ very low risk แล้ว จะดูยังไงนะคะ สังเกตนะคะ ด้านล่างตรงนี้เขาจะมีสีค่ะ สีที่แนะนำว่าให้กินได้เลยนะคะ คือสีที่เป็นสีเขียวหรือ very low risk นะคะ ส่วน low risk high risk very high risk เนี่ยพี่กันไม่แนะนำ เนื่องจากเว็บนี้เป็นฐานข้อมูลหนึ่ง แต่จริงๆแล้วมันก็จะมีฐานข้อมูลเรื่องยาอีกนะคะ ถ้าอย่าง low risk เนี่ยบางฐานข้อมูลเขาไม่ให้กินเลย ดังนั้นพี่กันก็ไม่แนะนำว่าให้แม่กิน ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะคะ อย่าเพิ่งกิน แล้วก็เดี๋ยวจะมีวิธีการดูด้วย มันมียาชดเชย เดี๋ยวจะบอกนะคะ เนาะ อย่างนี้ อย่างโอมิพราโซลกินได้ ต่อไปมียาอีกหนึ่งตัวที่คุณแม่ก็มักถามพี่กันมานะคะ ก็คือ คอแรมนะคะ พวกยาลดน้ำมูกนะคะ คอแรมเฟนินามีนนะคะ เดี๋ยวพี่กันจะเปิดให้ดูนะคะ แล้วก็ search เลย พิมพ์หรือ Copy มาวางนะคะ และกดค้นหาเห็นไหมคะ มันจะขึ้นเป็นสีออกส้ม มันขึ้นว่า low risk low risk เนี่ยก็คือประมาณว่า พอกินได้แต่ว่าต้องสังเกตอาการลูกหรือควรเว้นระยะห่าง แต่คือเอาจริงๆพี่กันไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าอะไร มาดูด้านมุมขวามือมันจะมีคำว่า alternative นะคะ หรือว่า ยาที่สามารถกินแล้วปลอดภัยคือชดเชยได้ อันนี้นะคะ มันจะมีตัวยาเซไตริซีนนะคะ เซไตริซีนก็คือยาพวกเซเทคนะคะ ยาลดน้ำมูก แล้วก็จดชื่อยานี้ไป ถามที่เภสัชนะคะ เนี่ยมันจะมียาชดเชยหรือคำแนะนำว่าให้เรากินยาพวกนี้แทน ก็จะเป็นแบบแนวทางนะคะ ที่จะให้คุณแม่เนี่ยไปดูแล้วก็ เลือกกินในที่ที่ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าสีส้มก็ยังไม่ค่อยแนะนำให้แนะนำเป็นสีเขียวเลยนะคะ อย่างนี้เซไตริซีนนะคะ หรือเซเทคที่เรารู้จักกันนะคะ ตัวนี้ก็คือปลอดภัยนะคะ สำหรับ แม่ให้นมนะคะ คอเฟ่นะคะ ไม่แนะนำเนาะ พอจะดูได้เนาะ ต้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ